การเชื่อมท่อ PVC ด้วยหัวแร้ง มีอุปกรณ์อย่างแรกก็คือหัวแร้งประมาณ 40 วัตต์ขึ้นไป โดยที่เราจะต้องทำหัวแร้งปากหัวแร้งให้เป็นลักษณะอย่างนี้งอๆอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ตะไบให้เรียบ แล้วปล่อยหัวให้ยาวสักหน่อย เหล็กกดเส้น เหล็กกดเส้นเชื่อมก็เหล็กเนี่ยมาทุบแบนๆไม่ต้องพ่นสีก็ได้แต่ที่พ่นสีเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆ กรรไกร สำหรับมาทำเส้นลวดเชื่อม อันนี้ก็ไป ได้ของวินมาตัวละ10 บาทเองของจมน้ำท่วม มาได้ น้ำยากัดสนิมของน้ำใหม่นี่แหละ แจ่มมาก เลื่อย พระเอกตัวเดิม เลื่อยปรับองศา ของน้าเอก ปากกา อันนี้ ก็คงจะไม่ขายแล้วล่ะ ยังเลื่อนเข้าออกได้คล่องอยู่ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ยังดีมาก และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือจานหมุน จานหมุนก็ได้มาจากน้าพระสิน ทำให้เราหมุนชิ้นงานได้คล่องขึ้น แหล่งกำเนิดไฟ อันนี้ไปซื้อมาจากลำพญาใบไม่กี่ตัง แล้วเราก็มาใส่น้ำมันพืชที่เราใช้ทำอาหารแล้วประหยัดไปได้อีก แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง จริงไหมนะเลวัน นี่แหละ กาแฟ น่ากินจริงๆไม่มีเจ้าตัวนี้แล้วก็จะพาน เท้าเห่งเฮงมักหม่งมง ก็จะแบ่งเป็นหลายวิดีโอหน่อยไม่งั้นโหลดนาน ขั้นแรกก็จะสาธิตวิธีว่าเราจะทำยังไง เชื่อมการเชื่อมจะมี3ลักษณะ อันนี้ให้ดูการทำลวดเชื่อมก่อน การทำเส้นเชื่อมแล้วก็เอา PVC นี่แหละเศษ PVC มา เลื่อยออกมาเสร็จแล้วอันนี้ผมเลื่อยมาแล้วก็ทำแบนไว้เรียบร้อยแล้ว ลนไฟ เอาดักไปอีก พอเส้นนิ่มเราก็ตัด มันยังไม่นิ่มเลย เส้นประมาณไม่เกิน5 มิล ถ้าเราไม่ลนไฟตัดไม่เข้าแน่นอน เก็บไว้เดี๋ยวต้องใช้อีกไฟนี่ วิธีการเชื่อม ลักษณะแรก คือการต่อแนวราบ เนื้อเต็มๆ ทำไมไม่ซูมล่ะ คงจะพอมองเห็นล่ะแค่นี้ แรกเริ่มเลยเราก็จะใช้หัวแรง แตะไว้ที่ เส้นเชื่อม พอเริ่มจะเยิ้มเราก็เอา หัวแรงเนี่ยกดลงไปที่ชิ้นงาน ผมให้ดูอย่างเงี้ยมันคือถ้า2ชิ้น พอเสร็จแล้วเราก็กดเลย พอกดเสร็จ เราก็พยายาม หมุนมันอีกนะ ให้ หางเนี่ย ไปอยู่ ด้านของหัวแรงมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ใช้เหล็กกดนะ สมมุติว่านิ้วนี่คือเหล็กกด กดเอาไว้ พอเยิ้มทั้งสองข้าง เราดึงหัวแรงออกแล้วเอาเหล็กกดไว้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบชิ้นงาน ลักษณะอย่างที่สอง คือ การทำอันนี้จะเป็นทำข้อนิ้วลดเหลือ4 หุน เราก็ต้องตัดชิ้นงานก่อน ตัด เอสลอนมาทำเป็นแผ่นแบน เจาะรูกลาง ใช้โฮซอ แล้วก็ใช้ท่อ4 หุนนี่แหละ พอเสร็จแล้วเราติดกาว แล้วเจีย ให้ปีกออกมาประมาณสัก5 มิลไม่เกิน ลักษณะการเชื่อมอย่างนี้ เราต้องจิ้มหัวแรงเข้าไป อันนี้ยังไม่ต้องใช้ เส้นเชื่อม กดเข้าไปตรงนี้ ที่แผ่นบนก่อน แล้วก็ค่อยดันไป สมมุติว่านิ้วนี่คือเหล็กที่ ใช้กดเส้น เชื่อมนะครับ ดันเข้าไปเสร็จดันแทงขึ้นข้างบน ดันไปเรื่อยๆเข้าไปจนถึง เยิ้มทั้งสองข้าง นะครับสำคัญตรงนี้ต้องแนบ ตรงนี้ต้องแนบเลย เนี่ยต้องแนบข้างบนเพื่อได้กดลงมาได้พอเยิ้มเสร็จแล้วก็ดึงออกแล้วก็กดลงไปแล้วทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาเชื่อมด้านข้างอีกทีหนึ่ง ลักษณะอย่างที่สาม คือการเชื่อมในแนว ฉากแนวมุม เราก็ต้องวางเส้นเชื่อมไป เสร็จแล้วกดหัวแรงไปที่เส้นเชื่อมก่อน นะครับกดไปที่เส้นเชื่อมนี่สมมุติว่านิ้วเป็นเส้นเชื่อมก็ได้ เริ่มต้นเหมือนกับอย่างแรกเลยซึ่งจะมีภาคปฏิบัติให้ดูอีกทีหนึ่ง พอเส้นเชื่อมเริ่มร้อนแล้ว เราก็กด มาที่ชิ้นงาน ด้านไหนก่อนก็ได้ด้านล่างนี่ก่อนก็ได้ พอเยิ้มเสร็จแล้วก็กดเส้นเชื่อมติดไว้เลย อันนี้ก็ เดี๋ยวภาคแรกนี่ก็น่าจะพอก่อนหลายนาทีละ เดี๋ยวโหลดช้า